ปูนปูน นะหนูเล่าให้ฟัง เล่าอย่าง เล่าอย่างที่กินต้มอึ่งอะเล่าอย่าง ปลาไหลกิน เล่าแล้วเนอะแพ้อะไรต้มอึ่งอะ แพ้แพ้ แต่ไข่ผำก็อร่อยนะ โอ้ยไม่มือไข่ผำก็อร่อยนะ อืมนี่ยังไม่ได้มากินอีกรอบเลย ไข่มดแดงกิน วันนั้นก็กินไข่มดแดงแล้วก็มีเห็ดเผาะโอ้ยเห็ดเผาะคือเลิศนะ กินไงกินแทบทุกอย่างเลยจริงที่หนึ่งกินเยอะ ไม่กินเยอะตูดจะใหญ่เหรอ เฮ้ยก้อยลิ้นวัวแปลก ไม่เคยน่าลอง ชอบกินอะไรที่เป็นเนื้อเป็นสเต็กเป็นอะไรเงี้ยชอบ ปลาไหลต้มเป็ดเคยกินไหมยังไม่เคย ส้มตำเนี่ยชอบส้มตำจะเป็นคนที่ชอบกินส้มตำแบบ ลิ้นเปรี้ยวเปรี้ยวเค็ม ไม่ชอบจืดถ้าจืดแล้วจะไม่ไม่ไม่ค่อยเอาต้องเปรี้ยว เผ็ดเห็ดเผาะช่วงนี้อ่อนๆเลยพี่ไม่ได้กลับบ้านจะมาฝากได้เลยพี่ปามาฝากด้วย ไอ้นี่ ส้มตำชอบกินเปรี้ยว ก้อยเนื้อกินหนูเคยกิน ก้อยเนื้ออร่อย คือตอนนั้นน่ะหนูอะ หิวใช่ไหมกลางดึกเนี่ยคราวนี้หนูก็เปิดแอปเออจะสั่งของกิน อันนี้ เฮ้ยมันมีซอยจุขายอ่ะก็เลยกดสั่งมาดูดิลองกินดิ ซอยจุปุ๊บ เสียงมาตบมือ มีซอยจุ ปุ๊บ โอ้โหกินไม่ได้เลยกินแค่กินแค่ตับเนื้อกินไม่ได้เลยเหนียวมากทีนี้ก็เลยเอาไปผัด โอ้ยเหนียวกว่าเดิมอีกเหมือนกินยางมะตอย บ้าบอมันเคี้ยวผ้า กินตอบไม่เคยเลยตอบไม่เคยกิน ถ้าแมลงก็จะเคยกินพวก ตั๊กแตนดักแด้ รถด่วน ไอ้หนอนอ้วนๆน่ะอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อะไรเงี้ย เคยกินยางมะตอยด้วยเหรอ เปรียบเทียบ อาหารที่ผมโออิชิไหมโออิชิมาก ด้วงอ๋อหนอนด้วงใช่ใช่ใช่ รู้ไหมชีวิตนี้เคยอยากเลี้ยงด้วงด้วยด้วงที่งาเท่ๆหาซื้อยากนะ พี่อันคิดฮอดหลาย ไอ้เนาะ อ๋อมะปางมะปาง มะปางเรียนจบยัง เลี้ยงลิงได้ยัง อยากเลี้ยงอยู่นะ แต่หน้ามันน่ากลัว คือฉันปรับเจอไก่แล้วพิมพ์ต้องดูเพื่อนสิ ยังปีสามแล้วเออตั้งใจเรียนนะขอให้น้องจบไปไว ชีวิตนะชีวิตนี้นะถ้าจะไม่กินอะไรเลยนะไม่กินเลยคือน้ำพริกแมงดา คือไม่ได้เลยกินยังไงก็กินไม่ลงเคยหลายรอบแล้ว แบบลองแล้วไม่ได้คือเปิดใจแล้วนะเปิดใจเลยกะว่ากินแล้วเออคงได้ไม่ได้ คือความรู้สึกหนูรู้สึกว่ากลิ่นน้ำพริกแมงดาคือ มันไม่เข้ากับอะไรเลยอ่ะ จริง หายหน้าหายตาเลยขยันงานแต่บ้างก็นิดนึงว่าเออต้องนิดนึงก็ต้องขยันนิดนึงเออเหม็นมากไม่ไหว โหยหน้าไหลมากอุ้ย เหมือนตีกันคอมเมนต์ตีกันเที่ยวญี่ปุ่นสนุกไหมสนุกสิจ้า ยิ้มหวานหน่อยที่จะได้ไปติวหนังสือกับเพื่อน ซื้อนานแล้วแก้ว ครับ จริงๆพูดถึงเรื่องของน้ำพริกแมงดาเนี่ยคือมันไม่ได้จริงๆนะ ใครชอบก็ดีไปแต่หนูไม่ไม่ได้อะถ้าหนูชอบนะแจ่วบอง นรก
อืม
ตาแดง พริกปลาทูก็พอได้อยู่แต่มันก็ไม่ค่อยชอบ อืมประมาณนี้ กะปิไม่ค่อยกินแต่ถ้าเป็นผัดอะไรเงี้ยผัดกะปิผัดอะไรกินได้แต่ว่าเป็นพริกกะปิไม่ค่อยกิน หลนหลนหลนก็อร่อย ปลาร้ากินสิจ้าโอ้โหกินส้มตำไม่กินปลาร้าได้ไง แต่จะไม่ค่อยซดตอนเป็นหน้าบวมเช้ามาหน้าบวมคือว่าถ้าวันไหนกินส้มตำนะกลับไปบ้านนี้ต้องสดโอ้โหกินกินน้ำเยอะ น้ำพริกน้ำปูทางเอ้ยหนูเคยกินนะหนูเคยกินหนูเคยกิน
อืม
อร่อยดีอ่ะก็แปลกๆ หนูเคยกินหนูเคยกิน ขอบคุณนะครับ พี่เด่นปิงนะครับพี่ติม หน้าหนูเนียนจังแม่มันก็ใช้แอปนะยุคเนี้ย เนอะ อืมถ้าไม่ได้เข้าคลินิกก็ใช้แอปไปก่อน ส้มตำใส่น้ำปูก็อร่อยดีหรอพี่นุ้ยได้เหรอเออน่าลองอ่ะจริงๆ ชอบกินหรือชอบกินตำ ตำแตงของกินได้อยู่ตำแตง ตำไทยแล้วก็จะกินตำไทยไข่เค็ม ตำปูปลาร้ากินไม่ค่อยไม่ค่อยกินเพราะว่า หลวงพระบางหลวงพระบางชอบชอบหลวงพระบางอร่อยมาก อยากดูหน้าสดก็มาเจอที่งานสิครับ อ่า ตำหลวงพระบางอร่อย
หนูก็หล่ออยู่แล้วหน้าสดก็หล่ออยู่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณนะครับน้องเหมียว จริงนะบอกว่าอร่อยจริงพูดเลย แซ่บคือส้มตำอะถ้าความคิดหนูอะถ้าเกิดว่าเขาทำเปรี้ยวมาทำรสชาติจัดๆให้หนูหนูก็กินได้หมดอร่อยขอบคุณครับขอบคุณแม่ต้อมนะครับขอบคุณน้องมะปรางด้วย ทำไมพี่อันไม่เหมือนตัวจริงเลยทำไมมันต่างกันยังไงอะ จริงอร่อย ทรงผมทำนานไหมครึ่งชั่วโมง ขอบคุณนะครับของขวัญครับไปทักทายน้องอยากเจอน้อง สักครั้งไว้เจอกันนะครับ ตัวจริงเราก่อนในรูป confirm เลิศ จริงหล่อจ้าขอบคุณนะครับเราเกิดบัตรคอนเสิร์ตรอเลยรอเลยเพื่อนทำงาน พี่เลอันทำงานวัดเพชรสมุทรสงครามได้ไหม คืออะไรนะเอาใหม่สิ อยากเจอพี่จังนะวันไหนใกล้บ้านก็มาดูพี่ได้นะครับ วันนี้ไปเล่นที่ไหน ตอนนี้มาอิมพีเรียลอิมพีเรียลลาดพร้าวแล้วครับ พี่นั่นจำงานคุ้นๆนะเพชรสมุทรสงคราม อย่าเจอตัวจริงสักครั้งไว้ใครใกล้บ้านก็มาดูได้นะครับนะ สวัสดีครับพี่เลอันสวัสดีครับใครเนี่ย